สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้นะครับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ พาเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา ชมบ้านน็อคดาวน์นะครับบ้านทรงไทย บ้านใหม่ของลุงหารไม้เก่านะครับ บ้านทรงไทยหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์หลังใหญ่ๆครับผมหลังใหญ่ๆงามๆครับ บ้านหลังนี้นะครับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ขนาด สิบคูณสิบ เมตรนะครับ มีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็ ประกอบไปด้วยระเบียงบ้านนะครับ มีห้องครัวเฮอพร้อมครับผม เดี๋ยวเฮาขึ้นมาเบิ่งเทิงบ้านนะครับว่าสิมีความสวยงามขนาดใด อันนี้ก็สิเป็นเคาน์เตอร์ครัวครับผมห้องครัวครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมห้องหนึ่งครับผม ส่วนห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนี่สิเป็นห้องน้ำในห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องใหญ่ครับผมสิมีห้องน้ำแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าบิวนะครับบิวในห้องเลยครับผม สำหรับบ้านน็อคดาวน์นะครับ ลุงหารไม้เก่าครับผม ตั้งอยู่อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคามครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับลุงหารไม้เก่านะครับที่ อนุญาตให้ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ได้ นำเสนอบ้านน็อคดาวน์งามๆนะครับแต่ละหลังแต่ละหลังที่ผ่านมา ได้เอามาทำคลิปนะครับเอ็ดเฮอ ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในห้องนอนครับผม ฝีมือนะครับประณีตนะครับสวยงามครับผมคุ้มค่าคุ้มราคากับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดนะครับสนใจ สอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติมสามารถ โทรสอบถามกับลุงหารได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรและก็รายละเอียดของบ้านนะครับผมจะลงไว้ใน คำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ สละเวลานะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ความสวยงามของบ้านน็อคดาวน์นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ บ่อยากพลาดนะครับคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทย จะได้มีกำลังใจ ไปนำเสนอเรื่องราวข้อมูลต่างๆดีๆนะครับ มานำเสนอให้ เพื่อนๆนะครับทุกท่านได้รับชมนะครับ มื้อนี้ก็ อาจสิแปลกใจสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ คนบรรยายคลิปคือจัง สำเนียงเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้เป็นภาษาผู้ไทยนะครับผู้ไทกาฬสินธุ์ครับผม กาเยอะเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับฟังได้รับชมสิ่งใหม่ๆแปลกใหม่ไปนะครับ ก็ ชื่นชมชื่นชอบก็สามารถ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปติชมได้เลยครับผม สำหรับมื้อนี้ช่อง Amazing Thailand นะครับก็ขออนุญาตนะครับ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็สินำ เสนอสิ่งดีๆ ให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆได้รับชมอีกต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ